3 เรื่องที่ท่านจะต้องรู้ก่อนที่จะลงทุนทำธุรกิจมีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเกียรติกุธามนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะทำธุรกิจนะฮะต่อไปนี้คือคำถาม 3 คำถามสำคัญนะที่ท่านจะต้องถามตัวเองก่อนที่จะลงมือทำธุรกิจนะครับ เพราะถ้าท่านตอบคำถามทั้ง 3 คำถามต่อไปนี้ไม่ได้ ท่านมีโอกาสที่จะเสี่ยงสูงในการยะธุรกิจท่านเจ๊งได้นะครับคำถามที่ 1 ก็คือว่า ลูกค้าของท่านเป็นใครนะครับ ต้องตอบไม่ได้นะท่านต้องรู้นะครับว่าหน้าตาของลูกค้าของท่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่าสิ่งที่ท่านจำเป็นจะต้องทำก็คือท่านต้องไปทำ customer persona ชัดๆว่าหน้าตาลูกท่านเป็นยังไงเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบไหนอายุเขาเท่าไหร่เขาพักที่ไหนเขาทำอะไรยังไง ต้องรู้นะครับว่าลูกค้าเป็นใครถ้าท่านไม่รู้ท่านทำอะไรท่านก็ขายไม่ได้นะครับ คำถามที่2ครับ สินค้าหรือบริการของท่าน มันตอบโจทย์ลูกค้ายังไง ตอบโจทย์ลูกค้ายังไง ช่วยแก้ปัญหาลูกค้าได้ยังไง ตอบสนองความต้องการลูกค้าท่านได้ยังไง และมีความแตกต่างจากคู่แข่งยังไง ท่านมีความโดดเด่นยังไงทำไมลูกค้าต้องซื้อสินค้าหรือบริการของเรา ถ้าท่านตอบไม่ได้ หรือแม้ทั้งตัวท่านเองยังไม่รู้ว่าทำไมลูกค้าก็ต้องซื้อแย่แล้วนะครับมันท่านต้องรู้นะครับ ต้องตอบคำถามนี้ไม่ให้ได้ คือถ้าตอบไม่ได้โอ้โหไปแล้วมั่วแน่นอนครับมึนแน่นอนครับ เพราะไม่รู้จะทำยังไงจะเข้าไปจุดไหนจะพูดคุยกับเขายังไง เพื่อให้เขามีโอกาสซื้อบริการของเราครับ และคำถามที่ 3 ก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจ ท่านจะทำการตลาดยังไง จะทำการตลาดยังไงให้ลูกค้าซื้อ มันมีช่องทางการทำการตลาดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ออนไลน์ก็มีอีกเพียบเลย อีกหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ แพลตฟอร์มโซเชียล แพลตฟอร์ม SEO แพลตฟอร์มของการยิง ad ต่างๆ ออฟไลน์ท่านจะทำยังไง ออกงานอีเวนต์ไปออกตลาดนัดหรือทำยังไงนะครับ ท่านต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ก่อนที่จะลงมือผลิตสินค้าครับ หลายคนไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ ผมเจอมาเยอะคือผลิตสินค้าออกมายังไม่รู้เลยว่าจะขายใคร สินค้าของตัวเองมีจุดเด่นยังไง ตอบโจทย์ยังไงไม่รู้ และสุดท้ายคือผลิตออกมาของเต็มสต็อกขายไม่ได้เยอะมาก และก็เจ๊งเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจตอบคำถาม 3 คำถามนี้ก่อนที่จะทำธุรกิจครับ และนี่ก็คือ เล่าเรื่องธุรกิจการตลาดการลงทุนใน 3 นาทีครับ ฝากท่านกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีทำธุรกิจประสบความสำเร็จครับ กูไทม์ครับ